วันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม ตู้อบ มือสองญี่ปุ่นขนาด3 ตัน สวยๆของมิตซูบิชินะฮะอันนี้ไล่ให้ดู นี่ถ้าเกิดเราจะเห็นไม้สีส้มใช่ไหมครับนะลดการเคลื่อนย้ายตัวเองนะ เราใช้ไม้สีส้มในการบอกชี้ตำแหน่ง ตัวตู้ให้ดูตัวตู้ก่อนนะตัวตู้จะมีตู้อย่างนี้นะครับไล่ขึ้นไป นี่นะครับ มีระบบ นำเข้าเข้านำเข้าออก เครื่องวัดความชื้น ตั้งเวลาจับเวลาปล่อยข้าวออกจากข้างบนมีตัวทำความสะอาดเข้ารีบนะให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับมีสวิตช์เปิดปิดเราแปลงระบบให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับเป็นไฟ single phase ก็ได้3เฟสก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ลูกค้าชอบแล้วทำไมต้องมีตู้อบข้าวด้วยนะครับอ้าวลืม ใครที่มีปัญหาเรื่อง 1 ก็คือหาที่ตากข้าวต้องการข้าวปลูกหรือต้องการข้าวที่มีคุณภาพไม่ได้นะครับผมแนะนำเป็นเครื่องอบข้าวแบบนี้นะครับขนาดกระทัดรัดครัวเรือน เก็บไว้ใช้ทำข้าวปลูกเองนะครับ เกี่ยวข้าวด้วยรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บเราก็เข้าตู้อบกันได้เลยนะครับไม่ต้องง้อแดดนะครับเพราะว่าเราลดความชื้นโดยการใช้เครื่องอบนะสามารถลดความชื้นได้มีเครื่องตั้งเวลาให้ด้วยนะครับดูตรงนี้นะครับนี่เข้าไปลึกๆตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตั้งความชื้นนะครับ18ถึง11 องศานะครับเราตามเราต้องการความเร็ว1เบอร์1ถึงเบอร์5นะครับความร้อนที่เราต้องการ นี่คือเวลานำเข้านี่เข้าเข้านะ นำเข้าเข้าระบายอากาศอบข้าวหมุนเวียนผู้ผิดหมุนเวียน อันนี้อบข้าวนะอันนี้มี2ระบบนะระบายอากาศแล้วก็มีหมุนเวียนเพิ่มมานะครับแล้วก็มีพาทิตย์นี่คืออบนะครับอบก็คือลดความชื้นข้าวแล้วก็สีดำตัวนี้คือนำเข้าออกนี้หยุด ตัวนี้คือเป็นเครื่องจับเวลานะครับผมนะเป็นชั่วโมง นะครับชั่วโมง1ถึง12 ชั่วโมงก็แห้งแล้ว หัวเดิมเป็นหัว burner เป็นน้ำมันก๊าซนะครับแต่เราจะแปลงเป็นน้ำมันดีเซลให้หรือจะเป็นแก๊ส LPG ก็ขึ้นอยู่ลูกค้าสะดวกและชอบนะครับ โดยเป็นอย่างนี้นะครับผม ความสูงของตัวเครื่องนะครับกว้างยาวสูงกว้างอยู่ที่1เมตร1เมตร40 เซนนะครับสูงอยู่ที่3เมตร50นะครับยาวอยู่3เมตร50ตัวนี้จะมีเครื่องวัดความชื้นให้เครื่องวัดความชื้นตัวนี้เครื่องความชื้นเพื่อต้องการทำให้เรานะสะดวกสบายว่าความชื้นขาเข้าเท่าไหร่แล้วแล้วออกจะเท่าไหร่นะครับมีความเป๊ะแม่นยำ และมีเลเวลตรงนี้ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะตรงส่วนตรงนี้นะครับนี่เป็นช่องให้เราดู เลเวลเริ่มต้นนะครับนี่เลเวลเริ่มต้นเราสามารถดูได้ ด้านบนมีพัดลมทำการเข้ารีบได้ด้วยนะครับ เครื่อง เรามีด้านหลังมีพัดลมดูดอากาศนะครับ ที่ลดความชื้นได้ดีและเร็วนะ มีให้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนี่จบไปสำหรับตัวมิตซูบิชิหรือ จะเรียก2ยี่ห้อก็ได้เป็นรุ่นที่ยังมีผลิตและขายยังอยู่เลยนะครับผม ตัวฝาด้านในไปดูตัวฝาด้านใน เรื่องสะดวกสบายเรื่องนี้ด้วยนะก็คือเรื่องเปลี่ยนข้าวด้วยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนข้าวก็เปลี่ยนข้าวได้ง่ายด้วยนะครับ ฝาตัวตู้ตรงนี้เป็นตัวหัว burner นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมลืมนะครับ เดี๋ยว หาขาตั้งก่อน นี่ครับ เปิดอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้ นะฮะอันนี้ก็มายังเดิมๆยังบ่ได้ทำความสะอาดนะครับ ให้เราดูก่อน นี่เป็นหัว burner นะครับ ของเดิมเป็นน้ำมันก๊าซนะเดี๋ยวเราแปลงให้เป็นห้องเผาห้องอบ ห้องลดความชื้นจะเป็นแบบนี้นะครับข้างในจะเป็นตัวตรงกลางของตู้จะเป็นตัวเครื่องระบบให้ความร้อนนะเข้าไปจากนั้นลมจะโดนดูดผ่านตรงช่องนี้ผ่านข้าวนะครับและไปออกช่องหลังให้ออกช่องหลังนะครับนี่คือตัวหัวให้ความร้อนนะครับเห็นว่าจะมีท่อเหล็กอยู่กันอยู่ไม่ให้เปลวไฟโดนข้าวป้องกันตู้ไหม้นะครับได้ดีมีคุณภาพมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเซ็นเซอร์จับความร้อนตรงนี้เซ็นเซอร์จับแรงลมอยู่ข้างบนนี้นะครับนี่เซ็นเซอร์จับแรงลม นี่เจอความร้อนนะครับความร้อนจับอยู่กลางตู้แล้วก็มีแผ่นตะแกรงตรงนี้นะครับ แผ่นตะแกรงตรงนี้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนนะความชื้นความร้อน ออกจากข้าวนะครับนี่เรียบร้อยผมว่าจะปิดตู้ง่ายๆครับสวิตช์ง่ายๆ เดี๋ยวเราทั้งหมดจะมีเมนูภาษาไทยให้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกังวลเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมปิดตู้ก่อนนะครับ เรียบร้อยปิดตู้เรียบร้อยแล้วโอเค แล้วการเปลี่ยนข้าวก็เปลี่ยนง่ายนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเปลี่ยนข้าวถ้าเราเปลี่ยนข้าวนี่คือตัวล้างวัตถุดิบนะครับชุดที่1ชุดตัวล้างสุดนะ ตัวที่2เป็นอันนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวที่1ตัวที่2นี่ตัวที่3นะครับ เพราะว่าตัวลูกบวบของตัวตู้ตัวนี้มีหมด2ข้างซ้ายกับขวามองภาพเป็นตัว Y นะครับไอ้ตัว V V หงายนะครับนี่คือ V V หงายถ้าเราเปิดตัวนี้ตัวนี้ข้าวก็จะไม่มีตกค้างนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีตกค้างเช่นเดียวกัน ต้นกระเพาะก็ไม่มีตกค้างเช่นเดียวกันเราถอดได้นะครับ ถอดได้หมดเลยนะฮะนี่คือความดีความสะดวก แถมมีล้อนะครับนี่คือล้อเห็นล้อไหมครับมีล้อเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับสำหรับตัวมิตซูตัวนี้ อ้าว โอ้โทษขอโทษครับกล้องกลับเอง งงเลยอ้าวโอเคช่างวันนี้ผมช่างเบิร์ดฝากไว้สำหรับ ตู้อบลดความชื้นที่มีขนาด 3.5 ตันตัวนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวไปต่อสวัสดีครับ